เราจะมาบันทึกรายการต่อไปนะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด มกรานะคะ เลือกที่ระบบสินทรัพย์และค่าเสื่อมราคาค่ะ กด Workflow ค่ะ แล้วก็สั่งคำนวณค่าเสื่อมราคานะคะ แล้วตั้งแต่เดือน ศูนย์หนึ่งทับสองห้าห้าแปด ถึง ศูนย์หนึ่งทับสองห้าห้าแปด นะคะ กดโอเคค่ะ โอเคค่ะ Cancel ค่ะ แล้วมาที่ปรับปรุงรายการค่าเสื่อมที่ได้จากการคำนวณนะคะ กดโอเคค่ะ แล้วจะขึ้น จี เจ ห้าแปดศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง นะคะ กด เอฟ สอง แก้ไขค่ะ รหัสสินทรัพย์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ชื่อสินทรัพย์ เครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ จำนวนเงิน เก้าร้อยสิบเจ็ดจุดสองหก เราจะไม่แก้ไขอะไรนะคะ กด Escape ออกค่ะ Yes ค่ะ Escape ค่ะ แล้วเรามาที่เมนูหลักที่ระบบบัญชีแยกประเภทนะคะ กด Workflow ค่ะ แล้วเลือกที่ลงรายวันนะคะ กดโอเคค่ะ แล้วจะสังเกตเห็นเลขที่ ห้าแปดศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์สองศูนย์สอง นะคะ กด เอฟ สอง แก้ไขค่ะ กดโอเคค่ะ มันจะขึ้นจำนวนฝั่งเดบิตกับเครดิตเท่ากันนะคะ เราก็จะไม่แก้ไขข้อมูลอะไร กด Escape ออกได้เลยค่ะ ยกเลิกค่ะ Escape ค่ะ Cancel ค่ะ